สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อสรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากงาน Google io สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบไป ภารกิจของเราก็คือกลั่นเอาเฉพาะเนื้อเนื้อเน้นๆเลยค่ะจากงานนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุดธีมหลักปีนี้เนี่ยชัดเจนมากเลยนะคะ คือ เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนเสริมแล้ว แต่กลายเป็นแบบว่าแกนกลางของทุกอย่างที่ Google ทำเลย ตั้งแต่ Search ไปจนถึง Android แล้วก็อื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ Google ไม่ใช่แค่พยายามทำให้ เอ ไอ มันฉลาดขึ้นเฉยๆนะ แต่เขาต้องการให้มันเออลงมือทำแทนเราได้เลย ลองมาเจาะลึกกันค่ะว่ามันหมายความว่ายังไง
ใช่ครับ คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันกระจายไปทั่วผลิตภัณฑ์หลักๆ ของเขาจริง ๆ นะครับ เริ่มที่ตัวสมองกลหลักอย่าง Gemini ก่อนเลยครับ มีอัปเดตใหญ่เป็น Gemini สองจุดห้า Pro เพิ่มโหมดใหม่ที่เรียกว่า Deep Think
Deep Think
ครับสำหรับการคิดวิเคราะห์ที่มันซับซ้อนขึ้น หลายขั้นตอนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ตอบคำถามง่าย ๆ แล้ว แล้วก็มีความสามารถด้านมัลติมีเดียใหม่ ๆ ด้วย อย่างเช่น เปลี่ยนภาพนิ่งธรรมดาให้เป็นเอ่อทรงกลมสามมิติมีเสียงประกอบได้
โอ้โห สามมิติพร้อมเสียงเลย
ครับ หรือว่าฟีเจอร์แปลงข้อความเป็นเสียงพูดที่มันสลับภาษาได้ทันทีเลย อันนี้ก็น่าสนใจ
อืมหืม
ยังไม่หมดนะครับ ยังมีโมเดลเฉพาะทางอีกอย่าง Gemini Diffusion อันนี้เน้นสร้างภาพ เขาว่าเร็วขึ้นกว่าเดิม สี่ถึงห้า เท่าเลยนะ
เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็ที่น่าจับตามาก ๆ คือ Veo สาม อันนี้เป็นโมเดลสร้างวิดีโอ เป็นรุ่นแรกเลยครับที่สร้างวิดีโอแล้วมีเสียงประกอบมาพร้อมเลย
อ๋อ มีเสียงด้วย
ใช่ครับ อาจจะเรียกได้ว่าหมดยุค เอ ไอ ทำหนังเงียบแล้วก็ได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจค่ะ
อันนี้มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างคอนเทนต์ไปเลยก็ได้ครับ พวก Stock Footage Stock Sound อาจจะต้องปรับตัวกัน
เข้าใจเลยค่ะ คือตัว เอ ไอ เองมันเก่งขึ้นมากจริง ๆ แล้วความสามารถใหม่ๆ พวกนี้มันส่งผลกระทบต่อเอ่อเครื่องมือที่เราใช้กันทุกวันอย่าง Google Search บ้างไหมคะ เห็นว่ามี AI Mode ตัวใหม่เริ่มใช้แล้วในสหรัฐ
ใช่ครับ ตัว เอ ไอ Mode เนี่ยทำให้เราถามคำถามที่มันยาวๆ ซับซ้อนมากๆ ได้ในครั้งเดียวเลย มันใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า query fan out
Query Fan Out
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีคำถามยากๆคำถามหนึ่งโยนให้ทีมวิจัย ตัว เอ ไอ Mode ที่เป็นเหมือนหัวหน้าทีมเนี่ย ก็จะแตกคำถามเป็นส่วนย่อยๆ ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านไปหาข้อมูล
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รวบรวมคำตอบทั้งหมดมา สังเคราะห์เป็นรายงานฉบับเดียวที่ครอบคลุมให้เราเลย
แบบนี้ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยสิคะ
ใช่เลยครับ มันทำงานคู่กับ เอ ไอ Overviews หรือไอตัวสรุปข้อมูลด้วย เอ ไอ ที่ตอนนี้ก็มีให้ใช้ในหลายประเทศแล้วนะครับ น่าจะ สองร้อย กว่าประเทศแล้ว
อืม
นอกจากนั้นยังมี Search Live อันนี้เชื่อมกับ Project Astra
Project Astra นี่คืออะไรนะคะ
Project Astra เป็นเหมือนความพยายามของ Google ที่จะสร้าง เอ ไอ ที่มันมองเห็น แล้วก็เข้าใจโลกรอบตัวเราผ่านกล้องได้แบบ Real Time เลยครับทำให้เราแบบว่าถือมือถือส่องไป แล้วถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าได้เลย
ว้าว ล้ำมากค่ะ
ครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ เอ ไอ Shopping อันนี้ก็น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ช่วยหาสินค้าราคาถูกนะ แต่ เอ ไอ สามารถแบบว่าลองเสื้อผ้าเสมือนจริงให้เราได้ โดยใช้รูปถ่ายของเราเอง
ลองเสื้อผ้าให้เลย
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งเอ่อช่วยติดตามราคาสินค้าแล้วก็กดสั่งซื้อให้เลย เมื่อถึงราคาที่เราตั้งเป้าไว้
โห สั่งซื้อให้ด้วย นี่มันคือที่บอกว่า เอ ไอ เริ่มจัดการสิ่งต่างๆ แทนเราแล้วจริง ๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
น่าสนใจมากค่ะ การให้ เอ ไอ จัดการเรื่องช้อปปิ้งให้เลยเนี่ย มันก็แสดงทิศทางเหมือนกันนะว่า Google อยากจะเข้ามาจัดการการกระทำของเราไม่ใช่แค่ให้ข้อมูล แล้วนอกเหนือจากหน้าจอมือถือแล้วคะ เอ ไอ กำลังขยายไปที่ไหนอีกบ้าง อย่างพวกโลกเสมือนหรือ เอ็กซ์ อาร์ นี่มีอะไรใหม่ไหมคะ
มีครับ Google เขาเปิดตัว Android เอ็กซ์ อาร์ อย่างเป็นทางการเลย อันนี้คือเป็น โอ เอส สำหรับพวกอุปกรณ์สวมใส่โดยเฉพาะเลยนะครับ พวกแว่นตา เฮดเซ็ตอะไรแบบนี้
อ๋อ โอ เอส ใหม่เลย
ใช่ครับ จับมือกับ Samsung พัฒนาตัวโปรเจกต์ Mohan เอ็กซ์ อาร์ Headset คาดว่าน่าจะเปิดตัวปลายปีนี้ แล้วก็มี Xreal's Project Aura อันนั้นเป็นแว่นตาอัจฉริยะแบบมีสาย แล้วก็ยังร่วมกับแบรนด์แฟชั่นด้วยนะ อย่าง Gentle Monster แล้วก็ Warby Parker ทำแว่นตาอัจฉริยะดีไซน์แฟชั่น
อ๋อ มีแบรนด์แฟชั่นด้วยดูน่าใช้ขึ้นนะคะ
ครับ จุดสำคัญคือเขาพยายามฝัง Gemini ลงไปในอุปกรณ์พวกนี้ด้วย ทำให้เกิดฟีเจอร์อย่าง Live Translation ที่แบบว่าแปลภาษาให้เราเห็นสดๆ บนหน้าจอแว่นได้เลย
แปลสดบนแว่นเลย สุดยอดไปเลยค่ะ แสดงว่า Google นี่มองไปไกลกว่าแค่โทรศัพท์แล้วจริง ๆ นะคะกำลังเอา เอ ไอ ไปใส่ในทุกหน้าจอเลย ทั้งแว่นทีวี หรือในรถยนต์ แล้วพวกเครื่องมืออื่น ๆสำหรับทำงานหรือว่าการสื่อสารล่ะคะ มีอะไรอัปเดตบ้างไหม
มีครับ ใน Chrome ตัว Password Manager เนี่ยเก่งขึ้น คือมันสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านที่โดนแฮ็กให้เราได้โดยอัตโนมัติเลย
โอ้โห ดีจัง
ครับ แล้วก็มีการฝัง Gemini เข้าไปในเบราว์เซอร์โดยตรงด้วย ส่วนใน Workspace ก็มีฟีเจอร์อย่าง Personalized Smart Replies ใน Gmail อันนี้ เอ ไอ จะเรียนรู้สไตล์การเขียนอีเมลของเราเพื่อช่วยร่างคำตอบให้
เรียนรู้สไตล์เราเลย
ใช่ครับ แต่ว่าต้องได้รับอนุญาตจากเราก่อนนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็มี Real Time Translation ใน Google Meet อันนี้คือแปลภาษาแบบ Real Time ในการประชุม แล้วพยายามจะรักษาน้ำเสียงหรือโทนเสียงของผู้พูดเดิมไว้ด้วย
รักษาโทนเสียงได้ด้วยเหรอคะ น่าทึ่งมน
ครับผม
สุดท้ายค่ะ เห็นว่ามีบริการแบบเสียเงินตัวใหม่เปิดตัวด้วยชื่อ Google เอ ไอ Ultra อันนี้มันคืออะไรแล้วมันสะท้อนกลยุทธ์อะไรของ Google คะ
ถูกต้องครับ Google เอ ไอ Ultra เป็นแพ็กเกจแบบพรีเมียมเลย ราคาอยู่ที่เอ่อสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ
สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
ครับ แพงอยู่ครับ แต่ว่าจะได้สิทธิ์เข้าถึง เอ ไอ รุ่นท็อปสุดของ Google ก่อนใคร แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ที่ต้องประมวลผลหนัก ๆ อย่าง Deep Research ได้แบบไม่จำกัดเลย พร้อมกับได้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะมาก สามสิบ เทราไบต์ แล้วก็ได้ YouTube Premium ไปด้วย
อ๋อ เป็นแพ็กเกจรวมๆสินะคะ
ใช่ครับ อันนี้มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่า Google กำลังสร้างโมเดลธุรกิจเพื่อหารายได้จาก เอ ไอ ขั้นสูง ควบคู่ไปกับการที่ยังให้ใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ พื้นฐานฟรีๆ เพื่อขยายฐานผู้ใช้แล้วก็เก็บข้อมูลไปพัฒนา เอ ไอ ต่อไปนั่นแหละครับ
ค่ะ สรุปภาพรวมของ Google io สองพันยี่สิบห้า นี่ก็คือตอกย้ำเลยนะคะว่า เอ ไอ คืออนาคตที่ Google ทุ่มสุดตัวจริง ๆ เป็นยุคที่เทคโนโลยีจะเข้ามาจัดการสิ่งต่างๆ ให้เรามากขึ้น ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเฉยๆ อย่างวิสัยทัศน์ของ Project Astra ที่อยากจะสร้างผู้ช่วย เอ ไอ สากล ที่มันเข้าใจและโต้ตอบกับโลกจริง ๆ รอบตัวเราได้ หลาย ๆ ฟีเจอร์ที่พูดมาก็เริ่มใช้ได้จริงแล้วตั้งแต่วันนี้เลยด้วยนะคะ
ครับผม ซึ่งประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ก็คือ เมื่อ เอ ไอ มันถูกฝังลึกเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความสามารถในการลงมือทำหรือจัดการแทนเราได้มากขึ้น ตั้งแต่การหาข้อมูลการซื้อของ หรือแม้กระทั่งการเขียนโค้ด สิ่งนี้มันจะส่งผลกระทบต่อการควบคุม ความเป็นส่วนตัว แล้วก็ธรรมชาติของการพึ่งพาเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรายังไงต่อไปบ้าง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ